สวัสดีครับ เอฟ ซี และสมาชิกศูนย์ฝึกงานไม้ศิษย์เอกทุกท่านเลยนะครับผมก็คลิปนี้ครับจะเป็นคลิปเกี่ยวกับอ่า สำหรับผู้ที่ยังไม่เคยเริ่มงานไม้เลยนะครับยังไม่เคยทำงานไม้เลยแล้ว ก็เริ่มต้นมาก็อาจจะ มีเครื่องมืออยู่แล้วนะครับแต่ อยากจะ รู้ว่าเอ๊ะอยากจะทำชิ้นงานอะไรก่อนนะครับอ่าเดี๋ยวขอขอเล่าประวัติก่อนนะครับเมื่อก่อนสมัยก่อนเนี่ยผม ทำงานเนี่ยคือผมก็ไม่มีความรู้อะไรเนี่ยแล้วก็งานชิ้นแรกที่จับได้จับทำเนี่ยก็คือทำตู้โชว์เลยนะครับก็ค่อนข้างจะเละเทะไม่เป็นกระบวนท่าเลยครับเพราะว่าเราไม่มีหลักไม่มีอะไรเลยซึ่งจริงๆแล้วการขึ้นงานแบบนั้นน่ะมันเป็นการขึ้นงานที่ผิดด้วยแล้วก็เหมือนเราก้าวกระโดดไปไปทำงานแบบว่าที่มันยากเลยอ่าคลิปนี้เนี่ยก็จะมา ไขปัญหาเกี่ยวกับว่าเฮ้ยเราควรจะทำ ชิ้นงานน่ะอะไรก่อนดีนะครับในการเริ่มต้นงานไม้ของเราบางคนก็โต๊ะบางคนก็ตู้เตียงก็ว่ากันไปครับแต่แต่สำหรับผมนะครับจากที่ทำงานมา เรื่อยๆเนี่ยเราก็ทำให้เรารู้ว่าชิ้นงานที่ แต่ละชิ้นเนี่ยที่เราทำทำไปเนี่ยส่วนมากมันก็เป็น มันก็มีรากฐานมาจากตัวกล่องสี่เหลี่ยมนะครับ ไม่ว่าเราจะทำตู้นะครับทำชั้นวางของตู้เสื้อผ้าตู้ลอยตู้ครัวมันก็จะเป็นบล็อกเป็นสี่เหลี่ยมมาก่อนแล้วก็ค่อยใส่ detail รายละเอียดลงไปในชิ้นงานนั้นๆนะครับก็ครั้งนี้ผมก็จะมาแนะนำว่าสำหรับคนที่เริ่มต้นจริงๆเลยนะครับคนที่เริ่มต้นทำงานใหม่ๆเนี่ยทำกล่องก่อนเลยครับทำกล่องสี่เหลี่ยมนี่แหละแล้วก็ทำให้แบบว่าให้ฉากให้แบบ ให้แบบสวยให้แบบดีทำแบบว่าให้ชำนาญไปเลยครับทำแบบว่าเอาส่งประกวดที่ปารีสลอนดอนอเมริกาได้งั้นไปเลยนะครับคือเราทำแบบคือเรามุ่งมั่นไปเลยว่าเฮ้ยจะทำกล่องเนี้ยให้ได้ดีเลยอย่างเงี้ยนะครับแล้วเดี๋ยวมาดูครับว่าพอพอเวลาจากกล่องแล้วเนี่ยมันจะสามารถต่อยอดเป็นอะไรนะครับอ่ะอันนี้ผมก็ตัดไม้ไปแล้วแต่ตัวอย่างนี้ผมจะไม่ใส่กาวนะครับมันจะได้ไม่ต้องเสียเวลาแต่ในการทำงานจริงเราต้องใส่กาวนะครับ อ่ะเราก็ตัดไม้มาอันดับแรกก็คือเรา แบบที่บอกนะครับ เราก็ทำกล่องก่อนให้เป็นสี่เหลี่ยมไว้ก่อนนะครับ อันนี้แค่สาธิต เราก็จะได้กล่องหนึ่งใบแล้วนะครับนะครับเราก็พยายามว่าจับฉากให้มันได้ดีนะครับอย่าให้มันโยไปโยมาก็แนะนำว่าเอากล่องเล็กๆก่อนนะครับแล้วเดี๋ยวเราค่อยไปขยายสเกลที่จะทำเป็นชิ้นใหญ่ๆต่อไป นะครับมันก็จะมีหลักการที่ว่าชิ้นข้างเนี่ยซ้ายขวาเนี่ยอ่าสามชิ้นนี่นะครับ ล่างกลางอ่าล่างหลังแล้วก็ตัวบนเนี่ยมันก็จะคืออยู่ภายในของตัว ตัวชิ้นข้างก็คือเหมือนว่าเขาเรียกว่าเคลียร์ในนะครับก็อยู่ด้านในหมดซึ่งมันก็จะง่ายกับการที่เราจะตัดไม้ก็คือตัวเนี้ย คือชิ้นล่างแล้วก็ชิ้นบนนะครับแล้วก็ชิ้นหลังเนี่ยความกว้างมันก็จะเท่ากันหมดสมมติว่าสี่สิบเซนมันมันก็จะสี่สิบเซนเท่ากันหมด มันก็ทำให้สะดวกตอนที่เราตัดไม้ด้วยนะครับแล้วก็ถูกคุมด้วยชิ้นข้างทั้งสองข้างอันนี้ก็เป็นหลักใหญ่ๆนะครับไม่ว่าจะทำตู้ อะไรหรือชั้นวางของนี้พอเราได้กล่องแล้ว ต่อไปเราโอ้ยมันธรรมดาไปแล้วฝีมือเราก็ต้องพัฒนาขึ้นเราก็ต้องมีอ่าเขาเรียกว่า skill ในตัวงานมากขึ้นอีกจะทำเป็นชั้นนะครับเนี่ยเป็นชั้นวางของก็ได้ชั้นรองเท้าก็ได้นะครับ อ่าซึ่งมันก็จะ ต่อยอดมาจากตรงลูกกล่องนั่นเองนะครับ ผมจะคร่าวๆไปก่อน ผมยิงคร่าวๆไปนะครับไม่ได้วัดอะไร ส่วนเรื่อง detail เรื่องรายละเอียด จะเป็นชั้นละ จริงแล้วตรงนี้เป็นตู้ก็ได้นะ เนี่ยอันนี้ก็คือชั้นบนแล้วเดี๋ยวตรงนี้ก็จะทำเป็นบานเปิดบานเลื่อนอะไรก็ลองศึกษาใน คลิปที่เคยเคยนำเสนอแทบจะมีครบเลยครับเกี่ยวกับเรื่องพวกนี้ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องบานเรื่องลิ้นชักอ่ะแต่ว่าพอได้อย่างนี้แล้วอ่ะเราจะทำลิ้นชักก็ได้เราก็ต่อยอดมานะครับ คือเราต้องไปทีละ step อะเราทำโครงสร้างให้ได้ก่อนพอโครงสร้างได้แล้วเดี๋ยวพวก detail พวกอะไรเนี่ย ก็คือเชื่อได้ว่าคนที่ทำงานน่ะคนที่สนใจคนที่มีไฟเนี่ยก็ก็จะมีไอเดียจะคิดไปเองได้นะครับจะลื่นไหลเองว่าตรงนี้อยากทำเป็นช่องเป็นชั้นเป็นที่วางของเป็นลิ้นชักเป็นบานอะไรก็วางไปนะครับแต่ว่าตรงนี้อาจจะทำเป็นลิ้นชัก นะครับ อันนี้ก็ลิ้นชักแบบไม่ไม่ได้ใช้รางซึ่งก็มีอยู่ในคลิปเหมือนกันครับเดี๋ยวพอเราเริ่มพัฒนาฝีมือเราขึ้นไปเราก็เป็นลิ้นชักแบบใส่ราง นะครับซึ่งก็หาดูได้ตามคลิปของผมนั่นแหละครับมีมีให้เลือกดู อาจจะเป็นเรื่องบาร์เรื่องอะไรก็ได้นะครับอันนี้ก็เป็นแค่ กระใสนะครับเพียงอันนี้ก็เป็นแค่แบบว่าสำหรับผู้ที่เริ่มต้นว่ายังไม่รู้ว่าจะทำชิ้นงานอะไรก่อนดีนะครับถ้าเราหลักการถ้าโครงสร้างเรามาได้ได้ถูกต้องได้ดีแล้วเนี่ย อะไรที่มันอยู่ภายในเนี่ยมันก็สามารถทำงานนะครับเหมือนเป็นการ เสริมประสิทธิภาพของเราเสริมฝีมือของเราไปในตัวครับก็ต้องทำบ่อยๆครับแล้วก็ถึงจะรู้ถึงปัญหานะครับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้ครับอย่างไงนะครับถ้าชอบคลิปนี้นะครับก็ฝากนะครับกด Subscribe กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับที่ติดตามช่องผมนะครับขอบคุณมากๆเลยครับสวัสดีครับ